ไปสิ
ไปออกเลย ไปออก
ไหนนะ
ก่อน แม่ไปออก
เฮ้ยลูกอย่าทอด
ไปออก
ไป
ไปออก มา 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 ไปมา ออกแล้ว ไป
ซิ่งซิ่งซิ่งเหรอ ซิ่งซิ่ง พี่ปอนวิ่งตามน้องเลย พี่ปอน พี่ปอนรถลูกจอดลูก ปอนมาหาแม่เร็ว ปอน